โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
หนูเป็นสาวน้อยค่ะตายแล้วหนูต้องวิ่ง survivor ให้ครบ5 นาที ชิบหายแล้ว อย่าทำร้ายหนูในขณะที่มีโอกาส หนูจะวิ่งไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวหนูเจอบ้านค่ะ บ้านหลังนี้ของใคร ในนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนเลยให้เราหา เราว่าต้องมีอะไรอ่ะ เชื่อใจเราป่ะ เราเชื่อใจตัวเองนะ เชื่อว่ามีความหวัง เฮ้ยเปิดได้ นี่เข้าไปปุ๊บปิดกลับคืนด้วยเป็นไงชิบหาย เปิดกลับไปเปิดกลับไป ดูดิในนี้มีกล่องมีกล่อง กล่องนี้มันทำอะไรได้บ้างอะ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเปล่าไม่มีเว้ย ใต้เตียงมีให้มุด แล้วก็มีอะไรบางอย่างเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ก็คงทำอะไรไม่ได้ เฮ้ยนี่ไงมีอะไรปะ เฮ้ย มีโทรศัพท์เว้ย
รอบนี้มีแต่รถ
โทรศัพท์ฮัลโหล
ดีท่านเจออะไรยัง
ผมเจอมือถือท่าน
โอ้
พวกท่านผมเจอวอกกี้ทอกกี้วอกกี้แล้ว
หมายถึงอุปกรณ์ต่อรถต่อเรืออะไรเงี้ย
อ๋อผมเจอประแจท่าน
โอ้โห
ช่วยอะไรได้ไหม
ช่วยฟาดหัวท่านได้
อ๋อได้ท่านเดี๋ยวผมจะช่วย
ฟาดหัวตัวเองเลยท่าน
ใช่แล้วผมช่วยได้ผมช่วยไปแล้ว เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าอีกบ้านหนึ่งมีไหม
บอกให้ฟาด
เย่ ที่นี่มีตู้ให้หลบด้วย โอโม่มากเอาเฮ้ย ผมกดผิด
จะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
กรอกชีสครับใส่กรอกชีส
เฮ้ยตรงนี้มี
ก็ขายของอยู่นั่น
โอ้ตรงนี้มีประแจอีกแล้วท่านแบงค์
ปัจจัยไม่ต้องบอกอะไรท่านมันไม่มีประโยชน์
อ่ะ มีกระทะท่านกระทะ
เอาไปทอดไข่กินไหมท่าน
กระทะอีกแล้วท่าน เฮ้ยท่อแป๊บท่อแป๊บเอาแป๊บ
ท่านก่อนผมมีน้ำมัน
อะไรวะ
ใครมีกุญแจยัง
ได้กุญแจได้มาสองดอกนะ
ซาวอะไรแถวนี้มันดุดันตรงนี้
ใช่ท่านก่อนตอนอยู่กับผมตอนนี้เขาศึกษาใครไม่ได้เขาไม่มีวิทยุ
อ๋อน่าสงสารมาก
กุญแจสองดอก
ผมเจอประแจเต็มเลย
อนาถมาก
โอ้โห
ถ้าเอาไปทิ้งมันก็ได้นะ ท่านเอา2 คนเลยเหรอ มันจะดีเหรอ
เฮ้ยผมว่าใจไม่มามาก
ฆาตกรตรงนี้เสียงมุ้งมิ้ง
เราว่าเราไปเน้นที่4 คนกันก่อนดีกว่าไหม
เฮ้ยผมเจอปืนท่านกันแฟร์
แฟร์กัน
อ๋อสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวน้ำมันอ่ะ
ดีนะมีคนแก้ให้
มีแบตเตอรี่ปะ
ผมทำไมเฮ้ย
บ้านนู้นมีกุญแจไหมครับ
บ้านนี้ไม่มีกุญแจผมเจอแต่เครื่องปริ้น
กุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่กุญแจถืออยู่
มาที่รถ4 คันมาที่รถ4 คันเลยครับผมไอ้4ที่นั่ง
สี่คัน
รถ4 ที่นั่งอยู่ใกล้แม่น้ำครับผม
รถ อ๋อรถสีที่นั่งอยู่ใกล้แม่น้ำ เฮ้ยแถวนี้มันมีคนด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าผมต้องได้นั่งอ่ะ
เดี๋ยวนะผมดูก่อนว่าผมอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
พูดถึงทำไมรอบนี้ฆาตกรเงียบจังมีใครตายยังไม่มีเพี่ย
เฮ้ย
กรกรมันร้อนหน่อย
อ๋อไปอยู่ตรงรถนี่แวว
มีอะไรมีอะไรมีอะไร เฮ้ยผมมีประทัดผมมีประทัด
เวรกรรม ยินดีด้วยท่าน
มีกระทะมีกระทะชิบหาย
เงียบก็เก็บ
เอาไงดีวะท่านมันอยู่ตรงรถวะ แล้วเอามาทำไมโอ้โหชีวิต
อะไรอ่ะ
ท่านวิ่งไปตายที่อื่นนู้นมาตายแถวนี้
โอ้โหโคตรดุดัน แถวนี้มีอะไรเปล่า
โอ้ยชีวิตอ้าว
ไม่มีกล่องเครื่องมือด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านก็มีเหรอ
มี host map host map เก็บดิ
ผมว่ามันจะมาว่ะท่านเอ้ย
แถวนี้มีอะไรเปล่า สวัสดีโอ้มีประทัดจริงๆด้วยแต่เก็บไม่ได้ ให้เก็บได้เปล่า เก็บได้ดิ
โดนแล้วช่วยด้วยเอ้าช้าไปแล้ว
เออเก็บประทัดมา เก็บประทัดมา
แต่ก่อนแม่งเสียงน่ารักยิ่งหาย
ฮึบ
แถวนี้ไหม ใครมา
ท่านมีอะไรไหมเนี่ยท่านทิ้งไว้เลยท่านวางไว้ท่านวางไว้ท่านวางไว้
สวัสดีลันเปียว
ครูมาอยู่บ้านนี้คนเดียวอ่ะ
ท่านวางไว้ โอ้ยบอกให้วางเอาไว้
สวัสดีลันเปียว
เวลาอยู่ก็ต้องล็อกห้องนะ
กดแซดค้าง
เหรอล็อกห้องไหน
นี่ล็อกยังไงประตู
โอเค
อ๋อสุดยอดมากลันเปียว
ไม่หนี
แล้วเราทำประทัดได้ด้วยเป็นไงเรามีมีดคัตเตอร์ แถวนี้มีประแจด้วยเหรอ กระทะก็มา
ถือไว้สักหน่อยก็ดี
โถ่ท่านครูท่านไปอยู่ตรงไหนวะ
ออก จากบ้านแป๊บ อยู่กับลันเปียวท่าน
โอ้ย
ลันเปียวระวังนะลันเปียว
ไม่ออกครับใจเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลันเปียวไปด้วย ลันเปียว ลันเปียวบ้านนี้เราสำรวจแล้ว
บ้านไหนมีไฟที่แบบใส่ฟิวไหม
ลันเปียวเราสำรวจแล้วลันเปียวไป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 
ไม่บ้านไหนมีที่ใส่ฟิวป่ะ
ทำไมตามเนี่ยผมมาท่านกรอยู่ข้างนอกทำไมเห็นเหรอ
บ้านนี้เราสำรวจแล้วลันเปียว
ไม่มีที่ใส่ฟิวใช่ไหม
เอ๊ะทำไมได้ท่านกรก่อน โอเคไม่เป็นไรครับผมชอบไข่เพื่อน
เราไม่เจออะไรเลย
หากุญแจรถเจอปะ
ไม่เจอเลยเจอแต่มีดกับไอ้นี่ประทัด
นั้นเราขึ้นไปที่รถ
ไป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  โอ้ยเราสะดุดฝุ่น
สะดุดฝุ่นแล้ว
คุณคนที่มีกุญแจเขาอยู่ไหนท่านครูท่านเจอกุญแจไหมวะเนี่ย
ไม่เจอเลยผมอยู่กับรันเปียวเจอแต่มีดคัตเตอร์กับประทัด
ถามท่านรันเปียวให้หน่อยมีกุญแจป่ะ
คุยกับใครเนี่ย
รันเปียวมีกุญแจเปล่าท่านแบงค์ถาม
อ่าไม่
ไม่รันเปียวบอกไม่มี
แล้วเขาคุยได้ยังไงเนี่ยฉันก็มีวอก
ชีวิต
เรามีวอตกี้ทอกกี้ไง
กี้ เราก็มีทำไมเราไม่ได้ยินเสียง
คนที่มีกุญแจเมื่อกี้หายไปไหนครับ
เรามีวอกกี้ทอกกี้เราคุยกับท่านแบงค์กันเนี่ย
ตายแล้วเหรอ
เราก็มี
อ๋อทำไมรันเปียวไม่คุยกับท่านแบงค์อ่ะ
เหลือกี่คน
มันไม่ได้ยินเสียงอะมันบั๊กมั้ง
อ๋อ
ตอนนี้ เหลือท่านกรว่าคนที่มีกุญแจเขาตายไปแล้ว
คนที่มีกุญแจตายไปแล้วเหรอ
ตายโหงแล้ว
คนที่มีกุญแจตายไปแล้วรันเปียว
เราต้องหาศพคนที่มีกุญแจว่ะท่าน
เอาสิ
เว้ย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 
เดินหาศพเขาก่อนเลย แล้วเขาไปตายที่ไหนวะเนี่ยชิบหายแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน อย่าเข้ามาด้วย
จาวิทมายัง มานี่วะ
อย่าเข้ามาด้วย
Oh, fuck! Who is that?
ไปตายอยู่ตรงไหนเนี่ย้ชิ
โอ
I can't look.
บหายแล้ว
ได้ขวดยาเพิ่มเลือดด้วย โคตรดูดีมีออร่า
ตอนนี้ที่สำคัญคือหากุญแจท่านหากุญแจจะรอดกันเลย
ใช่ใช่ใช่ท่านผมก็ว่างั้นแหละกุญแจไม่รู้ตกอยู่ไหนผมเจอแต่ขวดน้ำ ลันเปียว
เจอศพแล้วใช่ศพนี้ปะวะ
ลันเปียว
เฮ้ยใช่ปะวะใช่ปะวะ
A person?
ไม่ใช่เวรกรรมเอ้ย
โอ้โห ลันเปียว หาลันเปียวไม่อยู่ในบ้านเนี่ย ชิบหายลันเปียวอยู่นอกบ้าน
User disconnected from your channel.
น่าจะไม่รอดแล้วท่านนะ
ลันเปียว แถวนี้มีคนตายด้วย
ท่านครูอย่าวิ่งเดี๋ยวเขาจะเห็น
อะไร ท่านแบงค์สวัสดีท่าน
ตายหาไปแล้วท่านอย่าวิ่งนะ
เอาละเอาละ
มาแล้วกูไม่อยู่แล้วไปแล้วท่านโชคดี
คนตรงนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ให้เวลาจะรีบไปหรือจะมาหาเรา
ผมสะดุดฝุ่นอยู่ไม่ว่างไม่ว่างท่านแบงค์
ท่านจะตามมาทำไม ท่านครูยิงยิงยิง
ยิงตรงไหน
ยิงเล็งยิงมันข้างหลังท่านนะยิง
ไหนอะตรงไหนอะ
ยิง ยังไม่เห็นเลยยิง
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เปิด perk ไมเคิลเมเยอร์แป๊บ แถวนี้มีบ้านด้วยแคมป์วูด โคตรโหด แถวนี้แคมป์วูดเยอะท่าน ตรงนู้นมีกรมยิงธนูด้วย โคตรใจดี
ยังเลยท่านผมโดนแล้วช่วยด้วยอ่ะ
อ้าวท่านแบงค์เป็นไรท่าน ท่านแบงค์
ตายสิ
หลับไปแล้ว <laughs> ท่านแบงค์
แม่งเอ้ย
ท่านแบงค์ เพิ่งเห็นกันอยู่หลักๆแท้ๆเลย เหนื่อยมากช่วงนี้สายหอบ สายหอบก็มา ห้องนี้ไม่ต้องมีอะไรดีๆให้เราดูแน่นอน เราควรจะล็อกประตูบ้านไว้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เผื่อเราหาของอยู่แล้วเราเกิดตายขึ้นมา จะได้ปลอดภัยได้ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เราเปิดหน้าต่างไว้ดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ แม้ต้อยต่ำก็อยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงไม่รู้ลองดูสักที เฮ้ยตรงนี้มันมีอะไรรูปธนูคืออะไร ขอที่เล็งเป้า ลานยิงเป้าแล้วเนี่ย โคตรโหด เรามีลานยิงเป้าด้วยครับผม งานนี้ เราใจมาสุดๆเราต้องมีความหวังของหมู่บ้าน ผมเชื่อว่าเรามีความหวังครับแน่นอน โอ้ตาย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 
ว้าว
ลันเปียวหวัดดี
คุณครูหนีเถอะ
เอาหนีไปไหน
หนีตรงไหนก็ได้
เอาเราหนีไปไหนก็ได้อะ
ได้
เราวิ่งไม่ได้อะ
พัก stamina สิ
พัก stamina โอเคได้
ใช่ด่วนๆเปิดไฟฉายตากบ
ไฟฉายตากบ
ไงคุณครูเราถ่วงให้อยู่เร็
พวก
ว
โอเคไปเราวิ่งได้แล้วเราวิ่งได้แล้วเรามาแคมป์ไฟแล้ว เฮ้ยเราเจอกระทะตาแงว
ๆย่าเพราะเรา stamina หมดนะ
เราเข้าไปข้างในได้ปะเนี่ย เอาเราลืมไปว่าเราจะเข้าไปข้างในนี่หว่า แถวนี้มันมีอะไรให้เราหยิบบ้างเฮ้ยมีกัน flare หยิบเลย กัน flare ชั่วโมงนี้จัดไป เฮ้ยอะไรอะ ลูกธนู เอาอันนี้ไว้จิ้มตามันดีกว่า ท่อแป๊บ เดี๋ยวมันไม่แป๊บแล้วท่อมันจะแป๊บกับเราเปล่า เฮ้ยกุญแจ แถวนี้มันมีอะไรเปล่า เฮ้ย
Oh my god!
Oh my god Oh my god
ได้ข่าวว่า request แบบสยองขวัญงั้นเหรอ
Oh my god Holy shit โอ้ โอ้ no
จะไปไหนเหรอคะ
ว่างว่างว่าง เรากำลังว่างอยู่ เย่ไปแล้ว เฮ้ยจุดประทัดแป๊บ วิ่งแป๊บวิ่งแป๊บวิ่งวิ่งดิวิ่งให้ออก stamina หมดชิบหาย stamina หมด เฮ้ยเฮ้ย ใจไม่มาใจไม่มา
จะไปไหนเหรอคะ
ใจเย็นๆเรากำลังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ไม่เห็นเหรอ วิ่งจ็อกกิ้งอยู่ออก
วิ่งตอนดึกเหรอคะ
ใช่ใช่ออกกำลังกาย
ภาพนะ
ออกกำลังกายตอนกลางคืน ออกกำลังกายตอนคืนเอ้ยเพื่อนตาย ไม่ นี่ไง นี่ไงราดน้ำมนต์ไป
แสบ
ไปแล้ว หนีแป๊บหนีแป๊บจะตามเรามา
แสบนะคะ
จะตามเรามา เฮ้ย
My God!
สะดุ้ง
What happened?
โอ้โหเพื่อนเราตายรัวๆเลย เฮ้ยเราเจอรถแล้วเจอรถแล้ว เจอรถเจอรถเดี๋ยวได้กุญแจ เดี๋ยวได้กุญแจทำไมกุญแจไม่มีทำไมกุญแจไม่มี อยู่นี่หรือเปล่า
ก็เพราะว่าคนมีกุญแจตายแล้วไงคะ
คนมีกุญแจตายแล้วเหรอโอ้โหคนมีกุญแจตายจ้าจ้าเอื้อ เอื้อ เอื้อเอื้อ ลาก่อย เอื้อ เอื้อ
อ้าวง่ายๆ
หาที่
โหดมากก่อน
อย่างนี้เหรอ
อะไรมันง่ายไปหรือเปล่า
มีความดุดันมาก
ได้บอกข้าไปกินท่าพิเศษไง
<laughs>
ปล่อยผมไปเลยก็ไม่ได้
กำลังร้อนในอยากเล่นเงียบๆก่อน
เสียใจ
All done now, Jason.
บอกขอโหดๆก็โอเค
Your job.
โหดมากเลย
เย้
มีการแบบให้หากุญแจด้วย
แม่ตัดคอตัดแขนแบบนี้
แล้วไมเคิลเมเยอร์เขากลับบ้าน
ได้ข่าวว่าก่อนจะเปิดรถเหรอ
เออท่านโซลันตอนผมตายกุญแจที่ผมดันบอกว่าไม่มีโทษที
ไม่เป็นไร
ท่านแบงค์หลอกลวงเหรอ
ไม่หนก
แถวนี้มีอะไรหรือเปล่าวะ
แต่ฉันนี่แหละ
เอาเหรอละเดียววันนี้ แต่เปียว
สวัสดีโทรศัพท์
แต่เปียวทำไรเหรอ
แป๊บแป๊บแป๊บค้นของในบ้านไปคุณครูเดี๋ยวจะ
อะไรนะอยากหาถังแป๊บอ่ะ
ค้นของในบ้านไป
ไม่เห็นเจออะไรเลยลันเปียว เราดูในประตูนี้ดิเฮ้ย ห้องนี้นี่มันหรือจะแว่ โอ้โหมีกระทะเต็มเลยเว้ย กระทะมีหลายรูปแบบด้วยโคตรโหด กระทะหลายรูปแบบมากมายหลายหาดหลายขนาด เชตเต้ ผมถือกระทะมาได้ด้วยเนี่ย
ล็อกประตูหลังได้คุณครู
ได้ มาประตู หลังล็อก
You need to get every last motherfucking cop out here to Camp Crystal Lake.
คิดเจนใน motherfucking guy
Jason is here.
ระวังเข้ามานะ
Did you hear me? It's Jason. He's back.
เจสันฮิตแบ็กคืออะไร เฮ้ยรันเปียวเจอลูกซองแล้ว
เก็บมาเก็บมาเก็บมาใช้เราเก็บให้หรือคุณครูจะใช้เอง
เอารันเปียวรันเปียวเก็บไว้ไหมเผื่อรันเปียวจะไม่ตาย
ได้ได้ได้
ลาก่อนลันเปียวเอือ
อ้าวเฮ้ยยัง
เฮ้ยโหบางทีท่านก็ไวกันเกินนะเนี่ย
อะไรอะท่านแบงค์
โอ้โหโทรศัพท์จนเฉย
ท่านแบงค์ทำไรอะท่าน
ไวกันไปไหมถามจริง มันไม่ไหวแล้วนะอย่างเงี้ย
ท่านแบงค์มาทำอะไรอะ ท่านแบงค์
มาท่าน
ท่านแบงค์สวัสดีท่าน
แน่
ท่านแบงค์อย่า
สวัสดีครับใจเย็นท่าน
ท่านอย่าทำร้ายผม
เราคุยกันได้ เราคุยกันได้ท่าน
คุยกันได้อะไรโอ้ยท่านจะตีผมทำไมอะ
เราคุยกันได้ ฮะ
ตีผมทำไม
โอ้ย
ตีผมไหม
โอ้ยแต่ละคน
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นเลย
ไปไหน ขึ้นไปไหน
ท่านแบงค์ท่านแบงค์เดี๋ยว
ข้างบนมันทางตันท่านข้างบนมันทางตัน
ท่าน ใจเย็นใจเย็น ทางตาท่านใจเย็นใจเย็นคุยกันได้คุยกันได้
ไม่เป็นไร ผมจะปล่อยท่านไปก็ได้ผมไม่รีบอยู่แล้ว
คุยกันได้คุยกันได้ โอ้โหเจ็บเลยเจ็บเลย
เขาปล่อยคุณครูไปแล้วเขาปล่อยคุณครูไปแล้ว
ใช่ใช่ท่านแบงค์คนดีไง
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
ใช่ใช่ใช่ท่านเปียวขอบใจมาก เรายิงท่านแบงค์ไปดอกหนึ่งแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ท่านแบงค์เขาน่ากลัวดุดันและโหดร้าย ขนาดเราล็อกประตูแล้วทำไมท่านแบงค์เข้ามาได้โคตรโหด
เขาพังประตูเข้ามาไงได้เสียงทุบปะล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราหาดูก่อนห้องนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม มาเชเต้มาปะ ไม่มีอะไร
ฮัลโหล
เฮ้ยเจอแผนที่เราเจอแผนที่
เก็บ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 เลยเรา
เฮ้ยอ่ะ นี่ไงเก็บไว้ แผนที่ของเราเอง ซ่อนแป๊บ
I run away fucking away for you
ไข่ อะไรฮูยูฮูยูเถอะนี่ ประตูมันล็อกเปิดไม่ได้
สวัสดี
ย้ายบ้าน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 
โอ้
ประตูมันล็อกเปิดไม่ได้
โอเคโอเค ผมได้แก๊สมา
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ไปปีนหน้าต่างได้
ขอปีนหน้าต่างเอาชิบหายผมปีนออกไปแล้ว
เฮ้ยแล้วผมเปิดวิทยุก่อกวนนะ
เปิดวิทยุก่อกวนด้วยหลังบ้านถูกพังแล้วนะหลังบ้านพังแล้วนะ
ครับ
หลังบ้านพังแล้ว
มีแก๊สมีแบตเตอรี่ไหมพี่รัน
เดี๋ยวเผื่อท่านแบงค์ก็โผล่มา ท่านแบงค์ก็จะโผล่มาเปล่า ซาวเพลงโคตรบันเทิง แอบดูมีความคิคุอาโนเนะ ดูมีความคิคุอาโนเนะมาก เฮ้ยโรงนี้มันมีโรงนาด้วยเหรอ โรงนาตรงนี้ไม่ต้องมีอะไรแน่นอน โอ้โห มา กดก่อนกดก่อน ตีไงตีไง เอามีดมาวัด กับดักเต็มไปหมดเลย กับดักโคตรเยอะ ทำไมกับดักมันเยอะจุงแถวนี้ แถวนี้มีกระป๋องสีเปล่าด้วยเหรอ แถวนี้นี่มันเล้าหรือฟาร์มอะไรสักอย่าง โอ้ยเจอไม้หน้าสามเลย เอามาทำอะไรได้บ้าง โอ้เปลี่ยนเป็นแทนมาเชเต้ เอาไม้หน้าสามไล่หวดโคตรโหด มีความดุดันมาก เรานี้มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีความบันเทิงเลยเรานี้ มีแต่ความร่วนซุย มีแต่การวิ่ง แคมป์วิ่ง360องศา ชาร์จ stamina กัน เย้วิ่ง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  บ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นบ้านหลังที่เราคุ้นเคยเนี่ย เอาจริงๆ ผมว่าคุ้นเคยเหมือนเคยมาแล้วอะไรเงี้ย แถวนี้มันมีอะไรให้ผมหลบไปบ้างอะหลบได้อะห้องน้ำ ฮัลโหลสวัสดีแล้ววันนี้จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
อย่าวิ่งมาทางนี้พี่
เอาเหรอทำไม
ไง
อะไร อ้าวได้แล้วสวัสดีท่านนี่
เอา
สวัสดีครับ
ท่านแบงค์
ปะโถเว้ยยังจะมีลูกเล่นอีก
โอ้โหท่านแบงค์สุดยอดมาก
เยอะ
ฮัลโหลสวัสดีแล้ววันนี้จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมไม่เคยสนุกไม่เคยจะทุกข์เคยสนุกกับเขาเพื่อน โอ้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 ย ไปแล้ว กระโดดข้ามมา ตอนนี้เราแบบปลอดภัยครับไร้กังขา เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงใครเปิดอะไรวอเหรอมีคนเปิดวอแถวนี้ป่ะ เมื่อกี้ผมเห็นว่าแบบ เฮ้ยบ้านหลังตรงนี้นี่มันต้องมีอะไรแน่ๆรอ stamina reload นะฮะ ตอนนี้เดินแบบวิถี slow life ไปกัน เดี๋ยวสะดุดฝุ่นอีก เย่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  ลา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 เดินแบบ slow life มากหวัดดีรันเปียว
คุณครูตามเรามาแล้วตำรวจมาแล้ว
ว่า ไหนไหนไหนอยู่ไหน
ตามเรามาตามมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
จ็อกกิ้งพอจ็อกกิ้งพอเพราะว่าเขาไปดักทางโน้นแล้ว
อ๋อเดินแบบช้าๆอ่ะ
แล้วกด X กด X
กด X อ่ะ
stamina เอาให้เต็มเอาให้เต็มเอาให้เต็มอ่ะ
อ๋อโอเคได้ได้ได้
เออเต็มแล้วบอกเดี๋ยวพาเดิน
ได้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  ไปเลยลันเปียว
พร้อมยังเขาน่าจะดักอยู่ โอเคคุณครูต้องเงียบๆนะ
ลันเปียวกาก อ่า
เขาดักอยู่เขาเองป่ะ
โหกด X stamina ได้
แล้วก็หยุดเป็นระยะให้มันเต็มอ่ะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
เขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่น
มานี่ท่านจะไปไหน
เอาท่านแบงค์
ไปคุณครูเร็ว
ท่านแบงค์ท่านแบงค์
เวรกรรมไว้ท่านครู
ท่านแบงค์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 
โอ้ย
ท่านแบงค์ลาก่อนท่าน เย้ชนะแล้ว
เอา ท่านครู
เย้
เรียกตำรวจกันไวเกิน
Survivor
อะไรวะเนี่ย
โคตรไว
ผมทำอะไรไม่ได้เลยอะ
เอางี้อ่ะประเด็นคือ เรากับในบ้านที่มันมีทั้งเสียง
Come to mommy, Jason.
โอ้
Come to mommy.
ผมก็อุตส่าห์วางใจน่าจะหาไม่ได้นานเลยไปที่รถก่อน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
จริงของครบแล้วตรงรถอะของครบทุกอย่างเลย
ไม่เป็นไรเราส่ง
แค่อยู่ที่ผมเหมือนกัน
รอดแล้วเราก็โอเคแล้ว
สบายใจ
ใช่ผมรอดแล้ว
ใช่ผมก็รอดแล้ว
ไม่เหลือสักชิ้นเลย
โอ้โห